หลวงปู่ชอบเล่าถึงอดีตชาติของหลวงตามหาบัวว่าเคยเกิดเป็นกษัตริย์กู้ชาติศาสนามาก่อน หลวงปู่ชอบฐานสโมพระอริยสงฆ์ผู้ทรงอภิญญาศิษย์หลวงปู่มั่น ท่านมักจะเล่าถึงอดีตชาติของท่านตลอดถึงอดีตชาติของครูบาอาจารย์องค์อื่นๆให้ลูกศิษย์ลูกหาผู้ใกล้ชิดได้ฟังกันอยู่เนืองๆด้วยความเมตตา ประดุจดังปู่เล่านิทานเล่าประสบการณ์ที่ผ่านมาให้หลานฟัง ครั้งหนึ่งท่านได้เล่าถึงหลวงปู่มั่นผู้เป็นครูบาอาจารย์ให้ฟังว่า ครูอาจารย์ใหญ่มั่นเพิ่นเคยปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าเด้ ถ้าเพิ่นบ่ละความปรารถนาของเจ้าของในชาตินี้แล้ว เพิ่นบอกเฮาว่าภัตตกัปหน้าเพิ่นก็สิได้รับรองเป็นพระโพธิสัตว์ ถึงตอนนั้นเพิ่นก็สิเลิกความปรารถนานี้ของเจ้าของบ่ได้ ต้องบำเพ็ญโพธิสัตว์ต่อไปอีกหลายภพหลายชาติอสงไขยนับบ่ถ้วน เพิ่นบอกเฮาตอนอยู่ห้วยไข่นครนายก เพิ่นเห็นทุกข์เห็นการเกิดตายของเจ้าของในหนึ่งกัปย้อนหลัง แต่ละชาตินั้นเพิ่นทุกข์หลาย เพิ่นสลดใจในการเกิดการตายของตัวเองจนน้ำตาร่วง ครูบาอาจารย์ใหญ่มั่นเพิ่นเลยเลิกล้มความปรารถนาที่จะบำเพ็ญบารมีเป็นพระพุทธเจ้า สิเอามรรคเอาผลเอานิพพานให้ได้ในชาตินี้อย่างเดียวเท่านั้น เพิ่นบอกเฮาท่านชอบเอ้ย กว่าเฮาสิละความปรารถนานี้ลงได้ เฮาทำความเพียรตัดอาลัยอาวรณ์ในความปรารถนาเจ้าของจนสลบคาทางจงกรมสองเทื่ออยู่นครนายก โยมที่เป็นลูกศิษย์คนหนึ่งได้กล่าวขึ้นในขณะนั้นว่า น่าเสียดายจริงๆนะเจ้าคะ ที่พวกโยมเกิดไม่ทันหลวงปู่มั่น ถ้าพวกโยมเกิดทันหลวงปู่มั่นละก็จะรีบไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นให้จงได้ เหมือนกับองค์หลวงปู่หรือเหมือนกับครูบาอาจารย์องค์อื่นๆที่ท่านได้เป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่น หลวงปู่ชอบได้กล่าวปรามโยมด้วยโอวาทเหมือนกับตีแสกหน้าว่า หืม คนเกิดบ่ทันพระพุทธเจ้าก็บอกว่าอยากเกิดทันเป็นสาวกเพิ่น คนเกิดบ่ทันครูอาจารย์ใหญ่มั่นก็บอกว่าอยากเกิดทันเป็นลูกศิษย์เพิ่น กิเลสมันพาว่ากิเลสมันพาให้เฮาท้อแท้ในการประพฤติปฏิบัติ เกิดบ่ทันพระพุทธเจ้าก็ให้ปฏิบัติในศีลในธรรมคำสอนของเพิ่นตัว เกิดบ่ทันครูอาจารย์ใหญ่มั่น ก็ให้พากันปฏิบัติตามคำสอนของเพิ่นตัว ก็ถือว่าเป็นลูกศิษย์ของเพิ่นคือกันแหละ หลังจากพูดตีแสกหน้ากิเลสของญาติโยมแล้ว หลวงปู่ชอบท่านก็หันหน้าไปทางหนังสือที่วางไว้อยู่ข้างตัว ยื่นมือไปหยิบหนังสือปฏิปทาพระธุดงค์กรรมฐานสายท่านพระอาจารย์มั่นมาแจกจ่ายญาติโยม ซึ่งหนังสือนี้เขียนโดยหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน หลวงตามหาบัวได้นำมาถวายให้ท่านไว้แจกญาติโยมอยู่หลายเล่ม หลวงปู่ชอบท่านแจกหนังสือแก่คณะของโยมแดงหล่มสักที่นำรูปภาพองค์ท่านหลวงปู่มั่นมาถวาย ท่านได้บอกโยมแดงและคณะว่า ท่านอาจารย์มหาบัวผู้เพิ่นเขียนหนังสือนี่เพิ่นถอดถ้ำพ่อแม่ครูอาจารย์ใหญ่มั่นมาเบิดสุอย่าง เรื่องข้อวัตรปฏิบัติของครูบาอาจารย์ใหญ่มั่นนี่เฮาลงใจท่านมหาบัว ให้พากันเอาหนังสือนี่ไปอ่านเบิ่งเด้อ อ่านแล้วก็ให้เก็บหนังสือธรรมะไว้สูงๆธรรมเป็นของสูงควรค่าแก่การเคารพกราบไหว้ ผู้ใดเคารพธรรมแล้วผู้นั้นก็จะมีแต่ความเจริญในธรรม ทั้งในปัจจุบันและอนาคต โยมแดงหล่มสักได้กราบเรียนถามหลวงปู่ชอบว่าหลวงปู่เคยได้เที่ยววิเวกกับหลวงตามหาบัวบ้างไหม หลวงปู่ชอบตอบว่า เฮากับท่านมหาบัวบ่เคยได้เที่ยววิเวกนำกันเลย เคยแต่ได้ปฏิบัตินำกันอยู่บ้านหนองผือหน้าใน เฮาอาจารย์ขาวท่านมหาบัวเคยอุปถากพ่อแม่ครูอาจารย์ใหญ่มั่นอยู่บ้านหนองผือหน้าในนำกัน หลวงปู่ชอบบอกว่าในปีพุทธศักราช 2514 ท่านได้ไปจำพรรษาอยู่วัดป่าบ้านสารตมอำเภอภูเรือจังหวัดเลย กับหลวงปู่จันเรียนคุณวโรหลวงปู่ขันตียานวโรและหลวงปู่สมศรีอัตตสิริ ท่านบอกว่าในภายในพรรษาของปีนั้นท่านมีความคิดอยากจะให้มีคนมาทอดกฐินจะได้มีทุนทรัพย์ในการซ่อมศาลาโรงครัว เฮาคิดในใจเจ้าของบ่มีผู้ใดใจบุญมาทอดกฐินผ้าป่าให้แน่บ่ เฮาสิได้ซ่อมศาลาโรงครัววัดนี้ หมู่เทพเทวดานี่ก็ได้บ่อยากเฮ็ดบุญสงเคราะห์ศาสนานำเฮาบ่ ปรากฏว่าพอออกพรรษาหลวงตามหาบัวได้พาลูกศิษย์ลูกหาเดินทางมาจากวัดป่าบ้านตาด มาทอดกฐินให้หลวงปู่ชอบถึงที่เลย โดยไม่มีการแจ้งบอกกล่าวล่วงหน้าให้ทราบ ความในเรื่องนี้หลวงปู่สมศรีอัตตสิริซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้นได้เปิดเผยให้ฟังในภายหลังว่าวันที่หลวงตามหาบัวท่านจะมาทอดกฐินให้หลวงปู่ชอบที่วัดป่าสารตม หลวงปู่ชอบท่านบอกพระเณรว่า พากันเบิ่งเนเด้อเพื่อมีแขกมีคนมาทอดกฐินผ้าป่าให้วัดเฮา หลวงปู่สมศรีบอกว่าตัวท่านกำลังเดินจงกรมกลับไปกลับมาอยู่บริเวณแถวนั้น พอถึงตอนบ่ายก็ได้เห็นหลวงตามหาบัวพาลูกศิษย์ลูกหามาทอดกฐินให้หลวงปู่ชอบเรา หลวงปู่สมศรีบอกว่า เรื่องนี้ครูบาอาจารย์ทั้งสองหลวงปู่ชอบและหลวงตามหาบัวท่านน่าจะติดต่อกันในภายในโดยที่พวกเราไม่รู้เรื่องพวกเราเหล่าลูกศิษย์ก็ได้แต่อยู่ดูเป็นพยานความรู้เห็นของครูบาอาจารย์เท่านั้นจะถามหลวงตามหาบัวเราก็ไม่กล้าจะถามหลวงปู่ชอบเราก็กลัวท่านจะดุเอา ความในเรื่องนี้นอกจากท่านอาจารย์จันเรียนแล้วก็ไม่มีพระเณรองค์ไหนรู้ดอก หลวงปู่ชอบได้เล่าให้ฟังว่า ท่านได้เอ่ยถามหลวงตามหาบัวว่า ฮู้ได้จังใดว่าเฮาอยู่นี่ อาจารย์มหาบัวตอบว่าขน้อยก็มาแบบทะโลกทะโลนั่นแล้วครูจารย์ มีโยมเขาไปบอกขน้อยว่าท่านอาจารย์ชอบ เพิ่นจำพรรษาอยู่หม่องนี้ ยังบ่ทันมีผู้ใดมาทอดกฐินให้เพิ่นเลย ขน้อยเลยถามทำลี่ว่าบ้านสารตมนี่มันอยู่ทางใด พ่อทำลี่บอก ขน้อยก็เลยพาลูกศิษย์ลูกหาเอากฐินมาทอดถวายให้ครูอาจารย์ เทวดาเขาอยากได้บุญบำรุงศาสนานำ เทวดาเขาเอาเจตนาเรื่องนี้ของเฮาไปบอกอาจารย์มหาบัว หลวงปู่ชอบท่านบอกว่าเรื่องนี้เราไม่เคยบอกใครให้ทราบ เราปรารภให้เทวดาที่มาเยี่ยมเราให้ทราบเท่านั้น เทวดานั่นแหละที่นำเอาเรื่องนี้ไปบอกอาจารย์มหาบัวอยู่บ้านตาด พออาจารย์มหาบัวทราบเจตนาของเราจากเทวดาที่ไปบอก ท่านก็เลยพาลูกศิษย์ลูกหามาทอดกฐินให้เราที่บ้านสารตม หลวงปู่ชอบบอกอีกว่าตอนท่านอาจารย์มหาบัวมาทอดกฐินอยู่บ้านสารตม เทวดาพากันมาอนุโมทนาบุญกับท่านมหาบัวเป็นหมื่น พระอินทร์ก็มา มหาบัวเพิ่นถามเฮาว่าเทวดาคือพากันมาหลายคักแท้ท่านอาจารย์ เฮากะว่าเทวดาเขาอยากได้บุญนำท่านมหา เขาเลยพากันมาอนุโมทนาบุญนำ เทวดาเขาก็มีความคิดจิตใจบ่ต่างกับคนเฮาดีๆนี่เอง เห็นคนอื่นทำดี เขาก็มีจิตใจยินดีอนุโมทนาบุญนำ บ่คือคนพาลเด้ คนพาลเห็นคนอื่นดีกว่าเจ้าของ ใจมันก็คิดอิจฉาเขาโลด กฐินของหลวงตามหาบัวที่นำมาทอดให้หลวงปู่ชอบในปีนั้นได้เงินทั้งหมด 30,000 กว่าบาท หลวงปู่ชอบท่านให้ลูกศิษย์เอาเงินทั้งหมดมาซ่อมแซมศาลาโรงครัววัดป่าบ้านสารตม จนเสร็จเรียบร้อย เงินเหลืออีกส่วนหนึ่ง ท่านก็ให้เอาเงินนั้นมาทำกุฏิน้อยได้อีกหลังหนึ่ง พอให้พระเณรได้อยู่พักภาวนากันแดดกันฝน หลวงปู่ชอบบอกว่า อาจารย์มหาบัวเพิ่นปวารณาเฮาว่าถ้าท่านอาจารย์ขาดเหลืออีหยังก็ให้บอกข้าน้อย ข้าน้อยสิเฮ็ดบุญนำท่านอาจารย์ ถ้าท่านอาจารย์อยากสิไปโปรดสัตว์ทางใด ติดขัดปัจจัยสี่ก็ให้บอก ข้าน้อยสิขอร่วมบุญโปรดสัตว์กับท่านอาจารย์นำ มหาบัวมาเยี่ยมเฮาอยู่บ้านโคกม่น เอาเงินมาถวายเฮา เฮาว่าเงินอีหยังนี่ท่านมหา มหาบัวเพิ่นบอกว่า ค่าน้ำมันรถ ข้าน้อยขอถวายเป็นค่าน้ำมันรถให้ท่านอาจารย์ไว้เดินทางไปโปรดสัตว์ นิมนต์ท่านอาจารย์ไปคักๆโลด บ่พอจังใดก็ให้ไปเอากับข้าน้อยอยู่บ้านตาด ได้ค่าน้ำมันรถท่านมหาบัวเอาให้ เฮาก็ไปมันคักโลดคือกัน ไปหาท่านเฟื่องอยู่ระยอง ไปหาท่านมหาปินอยู่ราชบุรี ไปหาท่านผองผาแดนอยู่เชียงใหม่ พระลูกศิษย์ได้กราบเรียนหลวงปู่ชอบว่า หลวงตามหาบัวท่านได้ให้ค่าน้ำมันพ่อแม่ครูอาจารย์ไปโปรดสัตว์ตอนนั้นมากเท่าไหร่ครับ หลวงปู่ชอบตอบว่า ท่านมหาบัวเอาบุญไปโปรดสัตว์ให้ค่าน้ำมันรถเฮา10,000 10,000ในสมัยปีพุทธศักราช 2523 ก็มากมายพอดู หลวงปู่ชอบบอกอีกว่าท่านอาจารย์มหาบัวท่านรู้ว่าเราเป็นผู้มีนิสัยชอบไป การเดินทางของเรานั้นมีเหตุผลในการไปการมาทั้งหมด เหตุนอกเราไปเมตตาคนให้เขาได้มีโอกาสได้ทำบุญสุนทาน ส่วนเหตุในนั้นเราไปเมตตาสงเคราะห์ธรรมแก่อมนุษย์พวกกายทิพย์ที่คนทั่วไปมองไม่เห็น วาสนาเพิ่นอาจารย์มหาบัวเพิ่นสงเคราะห์มนุษย์ได้หลายกว่าเฮา ส่วนวาสนาเฮาสงเคราะห์อมนุษย์พวกกายทิพย์ได้หลายกว่าท่านมหาบัว เฮากับท่านมหาบัวจึงพากันสงเคราะห์กายทิพย์กายหยาบร่วมกัน มหาบัวบารมีเพิ่นเคยเกิดเป็นกษัตริย์กู้ชาติศาสนามาก่อนเด้ ตอนอยู่บ้านหนองผือนาใน อาจารย์ใหญ่หมั่นเว้าให้เฮากับอาจารย์ขาวฟังว่า มหาบัวนี่บารมีหลาย อดีตท่านมหาบัวเคยเป็นกษัตริย์กู้ชาติศาสนาคือกันกับพระเจ้าอโศก โยมแป๋วปนัดดาได้กราบเรียนถามหลวงปู่ชอบว่า หลวงตามหาบัวท่านเคยเกิดเป็นพระเจ้าอโศกหรือเจ้าคะหลวงปู่ หลวงปู่ชอบตอบว่าบ่แม่น อดีตของพระเจ้าอโศกมหาราชที่แท้ก็คืออาจารย์ลี่วัดอโศการาม ส่วนอดีตท่านมหาบัวก็คือพระเจ้านเรศผู้ขี่ช้างฟันข้อพม่า ในศาสตร์ที่ท่านมหาบัวเกิดเป็นพระเจ้านเรศหัน ธรรมลี่หรือหลวงปู่ลี่กุศลทโล เพิ่นก็เกิดเป็นช้างคู่บารมีให้พระเจ้านเรศขี่ข้อรบกับพม่า หลวงปู่ชอบท่านบอกอีกว่า เราเคยเกิดเป็นทหารพม่าสองชาติ ชาติแรกเราเกิดเป็นทหารทัพหน้าของพระเจ้าบาเยงนอง มีหน้าที่ทำการศึก เพื่อให้ทัพหลวงของพระเจ้าบาเยงนองลงมาตีกรุงศรีอยุธยา ในชาติที่ว่านี้เราได้ป่วยเป็นไข้ป่าตาย ที่เขตเวียงแหงเชียงใหม่ อีกชาติหนึ่งท่านเกิดเป็นทหารพม่า ท่านกับทหารคนอื่นๆ ถูกทหารของพระเจ้าตากล้อมไว้เกือบ1 เดือน ให้ทัพที่ท่านร่วมอยู่อดข้าวอดน้ำ จนพากันฆ่าช้างฆ่าม้ากินเป็นอาหาร ชาติที่ว่านี้ท่านตายเพราะอดข้าวอดน้ำ ก่อนจะตายในชาตินั้นท่านบอกว่า เฮาอธิษฐานสิบ่ขอเกิดในแผ่นดินสงครามอีกต่อไป เฮาขอเกิดในแผ่นดินที่รุ่งเรืองด้วยพระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้า พอตายจากชาตินั้น เฮาก็มาเกิดเป็นคนลาวอยู่เมืองแก่นท้าวไซบุรี พอตายจากชาตินั้นอีก เฮาก็ไปเกิดเป็นชาวลาวพ่อค้าขายผ้าอยู่เมืองทาแขก แขวงคำมวน ตายจากชาตินั้นอีก เฮาก็ได้มาเกิดอยู่บ้านโคกม่นเป็นหลวงปู่ชอบ ชื่อแท้ๆของเฮาก็คือหนูบอแก้วสุวรรณ หนูบอก็คือชื่อเก่าที่พ่อแม่เฮาตั้งให้ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆผู้รับชมรับฟัง จากคำบอกเล่าของหลวงปู่ชอบนั้นสรุปได้ว่า อดีตชาติของหลวงตามหาบัวก็คือสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนั่นเอง มิน่าล่ะหลวงตามหาบัวท่านจึงได้มากู้ชาติบ้านเมืองอีกครั้งในชาตินี้ โดยการระดมทุนจากผ้าป่าช่วยชาติ มาหนุนชาติบ้านเมือง ดังที่เราท่านๆได้ทราบกันมาแล้ว เรื่องนี้แอดมินได้นำข้อมูลมาจากหลายแหล่ง ซึ่งเรื่องนี้จะจริงเท็จอย่างไรนั้น ก็ขอให้เพื่อนๆผู้รับชมรับฟัง โปรดจงใช้วิจารณญาณเอาเองก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณที่สละเวลาในการรับชมรับฟัง ก่อนจากกันใครที่ยังไม่กดติดตามช่องปู่ดอน station ก็ขอฝากให้ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ท้ายสุดนี้ขออำนวยอวยพรให้ผู้ฟังทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ และขอให้ได้บรรลุมรรคผลนิพพานพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดโดยทั่วหน้ากัน วันนี้ลาทุกท่านไปด้วยคำว่าสวัสดีครับ